ถึงแล้วครับ มาจอดรถตรงนี้กันนะครับ โอ้ กรุงเทพก็มาไกลเนาะ คนกรุงเทพ มาแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวที่ลำปางแห่งใหม่นะครับ นี่เขาเรียกว่า วังเฮือครับ เดินเข้าไปเดินเข้าไปแล้วครับ วันนี้ผมพาครอบครัวมารับประทานอาหารกลางวันที่นี่นะครับ เสาร์อาทิตย์ก็จะกลับมาบ้านทีหนึ่ง เพิ่งจะเคยเห็นนะ อันนี้บางคนก็เรียกว่าทะเลสาบลำปางนะครับ เข้าไปนะครับ ตอนนี้ก็เป็นจุดถ่ายรูปนะครับ สัก นักท่องเที่ยวก็เยอะอยู่นะครับ ให้ดูบรรยากาศนะครับ อันนี้คือ ป้ายเป็นภาษาอังกฤษว่าวังเฮือครับ เชิญครับ เชิญครับ คำว่าวังก็คือแม่น้ำวังครับ เฮือ ก็คือ เรือนะครับ ภาษาเหนือเขาเรียกว่า เฮือ แต่สมัยนี้ภาษาเหนือเขาก็ จะเรียกเรือไปหมดกันแล้วนะครับ ก็ควรจะอนุรักษ์ ภาษาเหนือไว้หน่อยหนึ่งนะครับ มีที่ให้นั่งเป็นกระต๊อบกระต๊อบไปเลยครับ โอ้บรรยากาศที่ธรรมชาติมากครับ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นโรงครัวของสถานที่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดนั่งที่ว่าติดริมน้ำนะครับ นี่ไม่ใช่ห้วยตึงเท่าเชียงใหม่นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าวังเหือ หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าทะเลสาบลำปาง เพราะ เป็นทะเลสาบของลำปางนะครับ อยู่ในเมืองลำปางเลยครับ ถามใครใครใครก็รู้จักครับ มีจุดเล่นน้ำนะครับ โห น่าจะมันอยู่เนาะ ครอบครัวผมนี่เข้าไปนั่งในนั้นแล้วหมดละ กำลังสั่งอาหารกันอยู่ บรรยากาศร่มรื่นมากครับ นี่ก็จะเป็นรถโบราณนะครับ ผมก็เพิ่งจะเคยเห็นนะครับ ยี่ห้ออะไรไม่รู้ครับ น่าจะเกิดไม่ทันครับ ยี่ห้ออะไรเอ่ย โอเปิลครับ โอ้โห ยี่ห้อดังอยู่ โอ้ ผมเอาไปแทงหวยนะครับ เพราะเล่นไม่เป็นครับ ซี่
ย่าง
อันนี้วุ่นเลย
เอาย่างก็พอ
มาด้วยตลอด
มันทอดบ่อย
เออเอาชุดนี้มาก่อนดูไว้ก่อน
เออ เหลายำรวม
อืม
ขาหมูเยอรมัน
นู่นน่ะไอ้นั่นช่อง
ก็ทอดอีก
8ช่อง 9น่ะ
สั่งอะไรไปแล้วบ้างเนี่ย
นะ
หึ
ช่องนู่นน่ะช่อง 9
สั่งโอ้
ไหนช่องเก้าเลยเหรอ
หลายอย่างเลยอ่ะ
นั่นน่ะ
อืม
ปลาดุกฟูเพิ่มอีกหนึ่งไหม
มันมี ช่อง 3 ช่อง 8ช่อง 9ช่อง7
อ๋ออยากกินใช่ไหม ได้
ความพยายาม
ปล่อยเลยปล่อยเลยป้า
เนี่ยเอามาแล้วก็เอามาซนเนาะ
ความพยายามไต่ไต่ไต่เหล็กไต่เหล็ก
เนี่ยพยายามเนี่ย นะครับ
เดี๋ยวเปียก
มีความไต่เหล็กปล่อยเลยป้าปล่อยเลยโยนเชือกเลย ไต่เหล็กมีความไต่เหล็ก
โอ้ไปจนได้เลย
ไปจนได้ก็ใช่ดิ
ไปจนได้
มีความไต่เหล็กอ่ะ
ความพยายาม
สั่งอาหารเรียบร้อยแล้วเนาะ มาดูปลากันโอ้น้ำใสเนาะ น้ำใส
ตอนนั้นแอคที่มามันเป็นเชือกอะ
โอ้มีหอยโผล่มาด้วย
เขาไม่ปล่อย
ไม่ได้ทะลึ่งนะ
ไม่ได้
เป็นหอยจริงๆ
ตอนนี้มันคงยังมีปัญหาแหละ
จับหอยกัน
เมื่อก่อนน้ำมันน้อยกว่านี้
เป็นคนชอบจับหอย แต่อย่าคิดอย่างอื่นนะ
ปล่อยไปกลางเลยอยู่กลางเลยแล้วฝั่งนู้นเด็กมันเล่นน้ำไง
หอยเล็กหอยน้อย
เขาเล่นน้ำเลย
หอยไงชอบจับหมดอ่ะ
ตอนหลังมันมีอะไรบ้างเขาเลยไม่ให้ออก
อยากนั่ง มันอยากนั่งชิงช้าด้วยเนี่ย
นั่งไหม
ส่วนนี้อ๋อมีผู้บ่าวสาวมาเตรียมถ่ายพรีเวดดิ้งนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของคาเฟ่นะครับ อันนี้ก็เป็นคล้ายแบบเป็นเรือปั่นนะครับ โอ้ลมกำลังแรงนะครับ และตรงนี้เป็นบันไดสวรรค์ครับ ดอยที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้คือเป็นดอยพระบาทนะครับ เป็นดอยที่ชื่อดังของลำปางนะครับ โอ้ชิงช้าตรงนี้ นั่งนี่ลมเย็นมากนะ จะมานั่งกินตรงนี้ก็ได้นะครับนี่ครับนี่คือความสุขของ สถานที่แห่งนี้นะครับ ดูคาเฟ่กันหน่อยครับ สั่งกาแฟแล้วนั่งกินนี่น่าจะดีเนาะ มีอะไรบ้างครับ โอ้ น่ากินทั้งนั้นเลยครับ ราคาไม่แพงครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดบริการเครื่องเล่นนะครับ เท่าไหร่ครับ ค่าบริการเครื่องเล่น 50 บาท พร้อมชูชีพ โอ้ ถูกมากครับ อ้าว อาหารมาพอดีเลย เป็นไงอร่อยไหม
อร่อยมาก
ลมเย็นเนาะ
อืม
ไฟดับที่บ้านนี่มานั่งนี่ได้เลยเนาะ
นั่นสิ
อยู่แล้ว
ถึงว่าเลยบอกอ้อแล้วไฟดับที่นั่น
แอ๊กก็ลืมได้ยังไง
ถ้าปลาไม่สดนี่มันจะ
โอ้ สดไม่สดอะซัดจนเกลี้ยงเลยตอนนี้
แต่ก็อาหารก็ใช้ได้นะ ไม่ใช่ว่าขี้เหร่นะ
อืมอร่อยอืม
อร่อยกว่าไอ้สวนอาหารเพื่อนเนอะ
อืม
วิดีโอละ
แค่นี้อ่ะเธอขึ้นเลยเดี๋ยวเขาขายให้